สวยดีนะ บายสีที่พิธทำ เพิ่งเคยได้เห็น
ว่ามาเยอะ ควรเยอะ ควรเจ้าเข้ามาสู่เข้ามาอยู่สังฆา
พอศึกออกมา พิษมาอยู่กับเรานะ
จำที่ที่เราเคยไปได้ไหม อยากไปอีก
เคยกอดคนตายไหมพิษ ทุกอย่างมันเหลวไปหมด เหมือนกับน้ำ
คนตายไปแล้ว เขาไม่รับรู้อะไรหรอก เขาบอกว่าเวลาที่คนเราเจอเรื่องร้ายๆ ขวัญหรือว่าจิตวิญญาณมันก็จะหายไป เขาก็เลยต้องทำบายสี เพื่อที่จะรวบรวมให้จิตวิญญาณและขวัญ กลับมารวมกันอีกครั้ง
สวยดี
ไม่สวยหรอก ทำเสร็จหมดก็เหี่ยวแล้ว แต่วันหนึ่งฉันก็อยากทำบายสีให้เธอสักครั้ง